คืนหนึ่งแม่เรียกฉันเข้าไปในห้องแล้วบอกความจริงที่ทำให้โลกทั้งใบของฉันพังทลายทันที ความลับที่แม่ซ่อนไว้กว่า 20 ปีมันคืออะไร และทำไมถึงต้องเปิดเผยในตอนนี้ ฉันยืนมองประตูห้องนอนที่แง้มอยู่เล็กน้อย ลมหายใจติดคอเหมือนโลกทั้งใบหยุดลง กลิ่นน้ำหอมของสามีลอยออกมาจางๆ กลิ่นเดียวกับที่ฉันเคยซุกหน้ากอดทุกคืน ฉันผลักประตูเข้าไปช้าๆ เสียงหัวใจดังในหูจนแทบไม่ได้ยินอย่างอื่น ภาพตรงหน้าทำให้ขาทั้งสองข้างไร้แรง สามีนอนกอดรัดกับน้องสะใภ้บนเตียงของฉันเอง ผ้าห่มยับยุ่ง เสื้อผ้าทั้งคู่กองอยู่ที่ปลายเตียง ห้องที่เคยอบอุ่นของเราเหมือนถูกฉีกออกเป็นเศษๆ สายตาของสามีเบิกกว้าง แต่น้องสะใภ้กลับยกมือปิดปากด้วยรอยยิ้มแปลกๆ รอยยิ้มที่เหมือนท้าทาย เหมือนเธอจงใจให้ฉันเห็นทั้งหมดนี้ หัวฉันมึนงง เสียงในอกสั่นจนฉันต้องจับขอบประตูประคองตัวเอง ท้องฉันเจ็บจี๊ดเหมือนมีมือบีบจากข้างใน ลูกในท้องดิ้นแรงเหมือนรับรู้ความเจ็บปวดของฉัน สามีรีบลุกขึ้น แต่คำอธิบายทุกอย่างฟังเหมือนเสียงลม ไร้ความหมาย ไร้ความจริงใจ ฉันถอยหลังช้าๆ ภาพทั้งสองยังตรึงในหัวเหมือนภาพฝังลึก กลิ่นเหงื่อ กลิ่นน้ำหอม เสียงหายใจของพวกเขายังวนอยู่ในหู ความโกรธไหลท่วมขึ้นจนมองอะไรไม่ชัด เหมือนมีไฟร้อนลวกตาจนแสบ ฉันหันหลังเดินออกมา ท้องยังเจ็บปวด และหัวใจเหมือนแตกออกเป็นเสี่ยงๆ ระหว่างก้าวลงบันได เลือดอุ่นๆไหลลงมาตามขา ฉันรู้ทันทีว่าฉันกำลังจะเสียลูก มือฉันสั่น แต่ภายในกลับนิ่งจนน่ากลัว ฉันไม่ร้องไห้ ไม่กรีดร้อง มีเพียงความมืดที่ค่อยๆแทรกเข้ามาในหัว ฉันตัดสินใจบางอย่าง สิ่งที่จะทำให้พวกเขาต้องจำไปตลอดชีวิต ฉันหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา โทรหาน้องชายที่เป็นตำรวจ เสียงเขาตกใจเมื่อได้ยินน้ำเสียงของฉัน ฉันบอกเขาว่าฉันพบอะไรในห้องนอน และบอกว่าให้รีบมา เพราะฉันกำลังจะหมดสติ ไม่นาน เสียงประตูบ้านเปิดดังขึ้น เสียงฝีเท้าหลายคู่วิ่งเข้ามา สามีและน้องสะใภ้วิ่งตามลงมา ทั้งสองหน้าซีดเมื่อเห็นเลือดบนพื้น แต่ฉันมองพวกเขาด้วยสายตาว่างเปล่า น้องชายฉันไม่พูดอะไร เขาเดินตรงไปหาสามีของฉัน ก่อนจะเรียกหน่วยแพทย์ฉุกเฉินให้เข้ามาตรวจสถานการณ์ จากนั้นทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมาก เสียงโวยวาย เสียงร้อง เสียงล้มกระแทกพื้น น้องสะใภ้กรีดร้องลั่น ขณะที่เจ้าหน้าที่อีกสองคนพยายามจับเธอให้อยู่นิ่ง เธอทั้งดิ้นทั้งผลัก เหมือนคนเสียสติจนหน้าเธอซีดเผือด ส่วนสามีล้มลงกับพื้น มือกุมหน้าอก หายใจติดขัดเหมือนจะขาดใจ ฉันยืนมองทั้งหมดด้วยหัวใจที่ชาไปแล้ว กลิ่นเลือดที่ติดตามตัวฉันลอยอวนอยู่ในอากาศ ผสมกับเสียงร้องของคนที่ครั้งหนึ่งฉันเคยรักหมดหัวใจ เจ้าหน้าที่ต้องหามทั้งสองขึ้นรถพยาบาล ในสภาพที่แทบไม่รู้สึกตัว แต่ทั้งหมดนั้น ยังไม่ใช่ส่วนที่น่ากลัวที่สุดของเรื่องนี้ และสิ่งที่ฉันทำก่อนพวกเขาจะถูกหามออกจากบ้าน คือจุดเปลี่ยนที่ทำให้ชีวิตของทุกคนไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ฉันทรุดนั่งลงบนพื้นหน้าประตูบ้าน ลมหายใจแผ่วเหมือนกำลังจะขาด แต่สายตาฉันยังคงจับจ้องไปที่เตียงพยาบาลเคลื่อนที่ที่กำลังพาพวกเขาออกไป เสียงไซเรนดังไกลๆ ลมเย็นพัดผ่าน แต่ภายในอกฉันกลับร้อนวูบเหมือนไฟกำลังลาม ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะปิดประตูรถพยาบาล ฉันเอื้อมมือไปหยิบซองเอกสารที่ซุกไว้ในกระเป๋าเสื้อ ซองที่ฉันเตรียมไว้ตั้งแต่2 สัปดาห์ก่อน หลังจากได้ยินข่าวลือบางอย่างจากเพื่อนบ้าน ฉันส่งซองนั้นให้ตำรวจที่มาด้วย น้องชายฉันหันมามองด้วยสายตาแปลกใจ แต่เขารับมันไปโดยไม่ถามอะไร ภายในซอง มีรูปถ่าย มีรายงานการเงิน และข้อความแชทที่ทั้งสองพยายามลบ หลักฐานว่าพวกเขาวางแผนแย่งสมบัติ วางแผนให้ฉันเสียลูกตั้งแต่ก่อนหน้านี้ ลมที่พัดเข้าบ้านเหมือนเย็นลงทันที เย็นจนชวนสั่น หรืออาจเป็นหัวใจฉันเองที่เย็นจนไม่รู้สึกอะไรแล้ว ฉันเอามือกดท้องที่เจ็บหนึบ เลือดยังค่อยๆไหล แต่ฉันพยายามลุกขึ้นพิงผนัง เพื่อหยุดตัวเองไม่ให้ล้มลง ในหัวของฉันมีเพียงภาพเดียว ภาพของลูกที่ฉันกำลังสูญเสีย เพราะการทรยศที่โหดร้ายที่สุดจากคนที่ควรปกป้องฉัน เสียงน้องชายดังขึ้นเบาๆ เขาบอกให้ฉันไปโรงพยาบาลทันที แต่ฉันส่ายหน้า ฉันยังไม่พร้อม ยังไม่จบ ฉันเดินกลับขึ้นบันได ช้า มั่นคง เหมือนแรงโกรธคอยประคองร่างกายที่เกือบหมดเรี่ยวแรง บนขั้นบันไดยังมีรอยเลือดของฉัน แต่มันไม่ทำให้ฉันหยุด มันยิ่งทำให้ฉันแน่ใจว่า ฉันต้องทำให้พวกเขาชดใช้ทุกหยด เมื่อฉันเปิดประตูห้องนอนอีกครั้ง กลิ่นน้ำหอม กลิ่นตัวคน ยังอบอวลอยู่ เหมือนเป็นรอยย้ำซ้ำอีกทีว่าฉันถูกหักหลัง ฉันเดินไปที่ลิ้นชักข้างเตียง หยิบไดอารี่เล่มเล็กที่ฉันเขียนทุกวัน ฉันเปิดหน้าที่สำคัญที่สุด หน้าที่ฉันจดรายละเอียดทั้งหมดตั้งแต่เริ่มสงสัยสามี ทุกข้อความ ทุกความเคลื่อนไหว ทุกคืนที่เขากลับบ้านดึก ทุกครั้งที่น้องสะใภ้ยิ้มใส่ฉันแบบประหลาดประหลาด ฉันเขียนทุกอย่างไว้ เพราะหัวใจฉันบอกมาตลอดว่า มีบางอย่างไม่ถูกต้อง ตอนนี้มันชัดเจนยิ่งกว่าที่เคย ฉันเดินไปหยุดกลางห้อง มองเตียงที่ยังมีรอยยับของพวกเขาอยู่ ท้องฉันปวดบีบรัดอีกครั้งจนแทบยืนไม่ไหว แต่น้ำตากลับไม่ไหลแม้แต่หยดเดียว ในความเงียบ ฉันได้ยินเสียงตัวเองกระซิบ เสียงที่เย็นจนฉันแทบไม่รู้ว่าเป็นของตัวเอง ฉันจะไม่ยอมให้ลูกจากฉันไปฟรีๆ ฉันเดินลงไปหาน้องชาย ใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความกังวล แต่เมื่อเห็นแววตาฉัน เขาก็เงียบทันที ฉันบอกเขาว่าฉันต้องการแจ้งความ ไม่ใช่แค่เรื่องสามีนอกใจ แต่เรื่องพยายามทำร้ายร่างกาย และสมรู้ร่วมคิดส่งผลให้ฉันแท้งลูก น้องชายมองฉันนิ่ง เหมือนเขาเพิ่งเห็นด้านหนึ่งของฉันที่ไม่เคยเห็นมาก่อน เขาพาฉันขึ้นรถ และขับตรงไปโรงพัก ตลอดทาง ถนนยาวและมืด ไฟถนนส่องผ่านกระจกเป็นเส้นสีเหลือง เหมือนเส้นทางที่ฉันต้องเดินจากนี้ไป ก่อนถึงโรงพัก เขาถามฉันว่าทำไมฉันถึงมั่นใจว่าพวกเขาต้องถูกหามส่งโรงพยาบาลในวันนี้ ฉันหันหน้ามองกระจก เห็นเงาตัวเองซีดเซียว แต่ดวงตากลับแข็งและนิ่งจนฉันแทบจำตัวเองไม่ได้ เพราะฉันรู้ว่าพวกเขาจะตกใจ รู้ว่าความผิดของตัวเองจะตามมาทันที และคนที่ทำชั่ว ไม่มีทางยืนหยัดรับมันได้ ฉันรู้ว่าพวกเขาต้องแตกสติ ต้องช็อก ต้องพังลง และมันก็เกิดขึ้นจริง แต่ทั้งหมดนี้ ยังไม่ใช่สิ่งที่ฉันตั้งใจทำมากที่สุดในวันนั้น ยังมีอีกหนึ่งเหตุการณ์ และเป็นเหตุการณ์ที่ทำให้ทั้งเมืองต้องพูดถึงชื่อของฉันกับพวกเขาไปอีกนาน รถจอดสนิทหน้าสถานีตำรวจ ลมกลางคืนพัดแรงจนผมฉันปลิวกระจาย อากาศเย็นบาดผิว แต่หัวใจฉันกลับไม่รู้สึกถึงความหนาวเลย ฉันลงจากรถอย่างช้าๆ ขาของฉันยังสั่นจากความเจ็บ แต่แรงโกรธที่คอยผลักจากข้างในทำให้ฉันก้าวต่อไปได้ น้องชายเดินเคียงข้าง แววตาเขาเต็มไปด้วยความเป็นห่วง แต่ก็มีความเคารพซ่อนอยู่ เหมือนเขาเพิ่งรู้ว่าฉันแข็งกว่าที่คิด เมื่อเราเดินเข้าไปในสถานี เจ้าหน้าที่หลายคนหันมามอง พวกเขาเห็นเลือดที่เลอะตามชายกระโปรงของฉัน และเห็นสีหน้าที่ล้าน้ำตาจนไม่มีอะไรหลงเหลือ น้องชายบอกพวกเขาให้จัดหาห้องสอบสวน และแพทย์ประจำสถานี ทุกคนรีบทำตามโดยไม่ถามคำ ฉันนั่งลงบนเก้าอี้ มือยังวางบนท้องที่ค่อยๆสงบลง แต่ความรู้สึกว่างเปล่าภายในกลับหนักขึ้นเรื่อยๆ ไม่นาน หมอเดินเข้ามาดูชีพจรฉัน เขาบอกว่าฉันต้องไปโรงพยาบาลทันที เพราะอาจมีอันตรายจากการเสียเลือด แต่ฉันส่ายหน้า ฉันต้องให้คำให้การก่อน ต้องบันทึกทุกอย่าง เพราะถ้าฉันปล่อยไปแม้แต่นาทีเดียว พวกเขาอาจหาทางหนีความผิด น้องชายจ้องหน้าฉัน เขาเข้าใจ และเขายอม ฉันเล่าเรื่องทุกอย่าง ตั้งแต่วันที่เริ่มสงสัย วันที่พวกเขาเริ่มสนิทกันผิดปกติ วันที่ฉันเห็นพวกเขาคุยกันกระซิบกระซาบ จนถึงภาพที่ฉันเห็นบนเตียงในค่ำคืนนี้ ทุกคำที่โทเคนทุกเหตุการณ์ที่เล่า กรีดหัวใจฉันซ้ำไปซ้ำมา แต่ฉันเล่าอย่างชัดเจน ไม่สั่น ไม่หยุด เหมือนกำลังเล่าเรื่องของคนอื่น เมื่อการบันทึกคำให้การเสร็จ ฉันหายใจลึก และบอกน้องชายว่า ฉันยังมีหนึ่งอย่างที่ต้องทำ เขาถามว่าอะไร ฉันไม่ตอบ ฉันเพียงลุกขึ้น พิงผนัง และขอให้เขาพาฉันไปโรงพยาบาลที่สามีกับน้องสะใภ้ถูกส่งไป ระหว่างขับรถ ท้องฟ้ากลางคืนเริ่มเปิด แสงไฟจากอาคารไกลๆสะท้อนบนกระจก เหมือนประกายของบางอย่างที่กำลังเผยตัว ไม่นาน เราไปถึงโรงพยาบาล กลิ่นยาฆ่าเชื้อลอยมาแต่จมูก เสียงเครื่องมือดังเบาๆ บรรยากาศอึมครึมเหมือนมีอะไรค้างคาในอากาศ พยาบาลจำฉันได้จากสภาพที่เปื้อนเลือด เธอรีบเข้ามาพยุง แต่ฉันยกมือห้าม บอกเพียงว่าฉันต้องการพบพวกเขา เธอชี้ไปที่ห้องฉุกเฉินสองห้องที่อยู่ติดกัน ไฟสีแดงกระพริบอยู่เหนือประตู คนเจ็บภายในกำลังถูกปฐมพยาบาล ฉันยืนมองประตูทั้งสอง หัวใจเต้นช้า หนัก เหมือนเตรียมพร้อมสำหรับบางอย่าง และในวินาทีนั้น เสียงประตูหนึ่งเปิดออก พยาบาลเข็นสามีของฉันออกมา สายน้ำเกลือเสียบที่แขน เขาหายใจไม่เป็นจังหวะ ตาเหลือก ราวกับเพิ่งเห็นปีศาจ เขาเห็นฉัน และหน้าของเขาซีดลงทันที เหมือนเจอสิ่งที่กลัวที่สุดในชีวิต ประตูอีกบานเปิดถัดไป น้องสะใภ้ถูกเข็นออกมา เธอยังโวยวาย ร้องไห้ ดิ้นจนเจ้าหน้าที่ต้องช่วยกันจับให้นอนนิ่ง พวกเขามีสภาพเหมือนคนที่จิตใจพังทั้งคู่ ฉันเดินเข้าไปใกล้ทีละก้าว เสียงรองเท้าฉันสะท้อนบนพื้นโรงพยาบาล ดังชัดในความเงียบ สายตาทั้งคู่มองฉันด้วยความหวาดกลัว เหมือนพวกเขาไม่รู้ว่าฉันจะทำอะไร ฉันหยุดยืนกลางระหว่างเตียงทั้งสอง มองหน้าเขา แล้วมองหน้าเธอ ก่อนจะพูดประโยคเดียว ที่ทำให้ทั้งสองตาเบิกกว้างจนแทบหลุดจากเบ้า ประโยคที่ทำให้พยาบาลและเจ้าหน้าที่รอบๆหยุดนิ่ง และเป็นประโยคที่ทำให้เรื่องราวของคืนนี้ ลุกลามใหญ่โตจนทั้งโรงพยาบาลเงียบกริบในทันที ฉันยืนอยู่ตรงกลางระหว่างเตียงทั้งสอง ลมหายใจของพวกเขาสะดุด เสียงเครื่องวัดชีพจรถี่ เหมือนทุกคนในห้องกำลังรอฟังคำที่ฉันจะพูด ฉันมองสามี เห็นประกายหวาดกลัวลึกๆ เหมือนเขารู้ว่าความลับทั้งหมดกำลังถูกเปิดโปง จากนั้นฉันหันไปมองน้องสะใภ้ เธอสั่นทั้งตัว เหงื่อท่วมหน้าผสมกับคราบน้ำตา เหมือนคนที่อ้าปากรับยาพิษโดยไม่ตั้งใจ ฉันปล่อยลมหายใจยาว แล้วพูดด้วยเสียงที่นิ่งจนทั้งห้องเย็นวาบ ฉันท้องลูกของเขา เสียงในห้องเงียบลงเหมือนมีคนปิดสวิตช์ จนได้ยินแม้แต่เสียงลมหายใจไหลผ่านจมูกตัวเอง ฉันยกมือแตะท้องของตัวเองช้าๆ แม้เลือดจะยังออกอยู่ แม้ความปวดจะบาดลึกจนแทบขาดใจ แต่ฉันพูดต่อด้วยน้ำเสียงมั่นคง และคืนนี้ฉันเสียลูกเพราะพวกเธอสองคน น้องสะใภ้ร้องกรีดออกมา เสียงแหลมเหมือนกระจกแตก เธอส่ายหัว ปฏิเสธ ผลักมือเจ้าหน้าที่ ร้องว่าไม่ใช่ความผิดเธอ แต่ในดวงตาของเธอ ฉันเห็นความจริงทั้งหมดสะท้อนออกมา เธอรู้ว่าเธอทำอะไร เธอรู้ดีว่าการทรยศครั้งนี้รุนแรงแค่ไหน สามีฉันอ้าปากเหมือนอยากพูดอะไรสักอย่าง แต่ไม่มีเสียงหลุดออกมา เขามองฉันด้วยสายตาที่ปนทั้งช็อกและความรู้สึกผิด เหมือนกำลังเฝ้าดูชีวิตตัวเองถล่มต่อหน้า แต่ฉันยังไม่จบ ฉันหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา เปิดคลิปเสียงที่ฉันแอบอัดไว้ เสียงของพวกเขาสองคนคุยกัน เสียงวางแผนตัดฉันออกจากทาง เสียงหัวเราะเยาะฉันตอนฉันท้องอ่อน เสียงพูดว่า ถ้าเธอเครียดมากๆเลือดออกนิดเดียวก็เสร็จแล้ว เมื่อคลิปเริ่มเล่น พยาบาลที่อยู่ใกล้ๆถึงกับชะงัก ตำรวจที่มาคุมพื้นที่ขยับเข้ามาใกล้ น้องชายฉันกำมือแน่นจนเส้นเลือดนูน สีหน้าของสามีฉันเปลี่ยนไปทันที เหมือนเขาถูกตบกลางหน้าต่อหน้าคนทั้งห้อง เขาสั่น หอบ เสียงร้องในลำคอแห้งแล้ง น้องสะใภ้กรีดร้องจนเสียงแหบ เหมือนเธออยากฉีกห้องนี้ออกเป็นชิ้นๆเพื่อหนีไปให้ไกลที่สุด ฉันปิดคลิป แล้วพูดประโยคถัดไปด้วยเสียงที่เย็นยิ่งกว่าเดิม ฉันยื่นแจ้งข้อหาพวกเธอทั้งหมดแล้ว เสียงหวีดร้องดังสนั่น น้องสะใภ้พยายามลุกขึ้น แต่เจ้าหน้าที่กดเธอไว้บนเตียง สามีพยายามยกตัว แต่แรงไม่มี เขาทรุดลงอีกครั้ง น้ำตาไหล ไหลแบบที่เขาไม่เคยให้ฉันเห็นมาก่อน ฉันไม่หลบสายตาเขาเลย ฉันอยากให้เขาเห็นชัดๆว่าฉันไม่ใช่ผู้หญิงที่ยอมให้ใครเหยียบซ้ำได้อีก เจ้าหน้าที่เข้ามาแจ้งว่าต้องควบคุมตัวทั้งคู่หลังจากรักษาเสร็จ เพราะคลิปเสียงกับหลักฐานที่ฉันให้ไป เพียงพอสำหรับคดีอาญาหลายข้อหา ทั้งร่วมกันทำร้ายร่างกาย เจตนากระทำให้แท้ง และแผนยักยอกทรัพย์ สามีมองฉันด้วยแววตาที่เหมือนคนจมน้ำกำลังดิ้นเฮือกสุดท้าย แต่ฉันไม่ยื่นมือให้ ฉันยืนเฉยๆ เหมือนมองคนแปลกหน้า คนที่ฉันไม่รู้จักอีกต่อไป จากนั้นฉันหันหลัง เดินออกจากห้องฉุกเฉิน เท้าที่หนักเหมือนแบกความเจ็บทั้งหมดไว้ แต่ฉันยังก้าวไปข้างหน้าได้ น้องชายรีบเดินตาม ประคองฉันออกมาจากกลิ่นยาฆ่าเชื้อและเสียงร้องโวยวายด้านหลัง เขาถามฉันว่าฉันต้องการให้เรื่องนี้จบยังไง ต้องการให้พวกเขารอดหรือพัง ฉันหยุดเดิน มองออกไปนอกหน้าต่าง เห็นแสงไฟเมืองสลัวสลัวตีกลับเข้าตา เหมือนโลกกำลังเฝ้ามองฉันเลือกเส้นทางใหม่ในชีวิต ฉันหายใจลึก ก่อนตอบด้วยน้ำเสียงที่นิ่งและชัดที่สุดตั้งแต่เริ่มเรื่องมา ฉันจะให้พวกเขาเจ็บเท่าที่ฉันเจ็บ ฉันพูดจบ และในหัวของฉัน ภาพหนึ่งก็ลอยขึ้นมาอย่างชัดเจน ภาพที่จะเป็นจุดเริ่มต้นของการเอาคืนครั้งใหญ่ ที่ทั้งเมืองพูดถึงในวันต่อมา เรื่องนี้ยังไม่ใกล้จบเลย มันเพิ่งเริ่มต้นเท่านั้นเอง ฉันยืนพิงกระจกบานใหญ่หน้าโถงโรงพยาบาล แสงไฟสีขาวสะท้อนใบหน้าที่ซีดเซียวของฉันกลับมา ดวงตาที่เคยอ่อนโยนตอนมองเขา ตอนนี้ว่างเปล่า นิ่ง แข็ง เหมือนถูกปั้นขึ้นใหม่จากเศษหัวใจที่แตกกระจาย น้องชายจับไหล่ฉันเบาๆ ถามว่าอยากกลับบ้านหรืออยากไปตรวจร่างกายก่อน แต่ฉันส่ายหน้า ฉันยังมีอีกหนึ่งอย่างที่ต้องทำ สิ่งที่ฉันคิดไว้ตั้งแต่เห็นเลือดหยดแรกบนพื้นบ้าน ฉันหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา กดโทรหาทนายที่ฉันคุยด้วยก่อนหน้านี้ ทนายที่เตือนฉันมาตลอดว่า คุณต้องเตรียมตัวถ้าความลับของเขาถูกเปิดเมื่อไหร่ทุกอย่างจะกลับมาเล่นงานเขา สายถูกรับทันที เสียงของเขานิ่ง แต่เมื่อฉันบอกว่ายื่นฟ้องทั้งหมดแล้ว เขาบอกให้ฉันส่งหลักฐานชุดสุดท้ายไปให้ และจะเริ่มขั้นตอนยึดทรัพย์ตามกฎหมายทันที ฉันปิดโทรศัพท์ช้าๆ ความว่างเปล่าภายในฉันเริ่มเปลี่ยนไป จากเจ็บ เป็นเย็น จากเย็น เป็นแข็ง ฉันมองน้องชาย แล้วพูดเบาๆ พาฉันกลับบ้านก่อนนะฉันมีของบางอย่างต้องเก็บ เขาพยักหน้า ไม่ถามสักคำ เหมือนเขารู้ว่าฉันกำลังจะทำในสิ่งที่ใหญ่กว่านี้มาก เมื่อรถจอดที่หน้าบ้าน ฉันเปิดประตูลง อากาศข้างนอกเงียบผิดปกติ มีเพียงเสียงลมพัดใบไม้เสียดสีกัน ฉันเดินเข้าไปในบ้านที่เคยอบอุ่น แต่ตอนนี้เหมือนบ้านที่ถูกทิ้งร้าง กลิ่นหอมที่ฉันเคยชอบ ตอนนี้เหม็นชวนอาเจียนเพราะทำให้คิดถึงเขา ฉันเดินขึ้นห้องนอนช้าๆ เปิดลิ้นชักใต้เตียง หยิบแฟ้มสีดำออกมา แฟ้มที่สามีไม่รู้ว่าฉันเก็บข้อมูลทุกอย่างไว้ในนั้น ทั้งเอกสารการเงินที่เขาปิดบัง ชื่อบัญชีลับ ทรัพย์สินที่ซ่อน และสัญญาบางฉบับที่เขาเซ็นโดยไม่ให้ฉันรู้ ทั้งหมดนี้ จะกลายเป็นอาวุธของฉัน น้องชายมองฉันเงียบๆ ก่อนพูดว่า เธอไม่ได้แก้แค้นเฉยๆใช่ไหม ฉันปิดแฟ้ม กดมันแน่นกับอก แล้วตอบด้วยเสียงแผ่วแต่มั่นคง ฉันกำลังเอาคืนสำหรับลูกของฉัน เขาพยักหน้า ไม่พูดอะไรอีก ฉันเดินไปที่ห้องทำงานของสามี เปิดคอมพิวเตอร์ ใช้รหัสที่เขาเคยบอกฉันตอนเมา เข้าบัญชีอีเมล เข้าบัญชีออนไลน์ของเขา ข้อความที่พวกเขาคุยกันกว่าเดือน แผนซ้อนแผน วิธีทำให้ฉันเครียด วิธีทำให้ฉันเสียวางใจ แผนย้ายทรัพย์สินของเขาไปให้น้องสะใภ้ ฉันอ่านทุกบรรทัด หัวใจฉันไม่สั่นแม้แต่นิดเดียว เหมือนความรู้สึกทั้งหมดถูกถอดออกจากตัว ฉันรวบรวมหลักฐาน ส่งไปให้ตำรวจและทนายทันที ทุกอย่างกำลังเดินหน้า เร็ว แรง เหมือนพายุที่ก่อตัวนานแล้ว และกำลังพัดถล่มลงมาในคืนเดียว หลังจากจัดการทุกอย่างเสร็จ ฉันนั่งลงบนเก้าอี้ มองร่องรอยเลือดจางๆที่ยังติดตามขาของตัวเอง ฉันลูบท้องเบาๆ แม้ความอบอุ่นของลูกจะไม่อยู่แล้ว แต่ฉันยังพูดกับเขาในใจ แม่สัญญาแม่จะทำให้ทุกหยดเลือดของลูกมีความหมาย ไม่นาน เสียงโทรศัพท์ดังขึ้น เป็นทนาย เขาบอกว่าเขาได้ติดต่อสื่อมวลชนบางเจ้า และให้ข้อมูลเรื่องการทำร้ายร่างกายหญิงตั้งครรภ์ พร้อมด้วยหลักฐานทั้งหมดที่ฉันส่งไป เขาถามฉันว่าแน่ใจหรือไม่ เพราะถ้าสื่อนำเรื่องนี้ออกไป ทั้งสามีและน้องสะใภ้จะถูกจับตามองทั้งเมือง ชื่อเสียง ชีวิต งาน และความน่าเชื่อถือของพวกเขาจะพังยับในไม่ถึงวัน ฉันหลับตาช้าๆ ปล่อยให้ลมหายใจไหลออกมาอย่างหนัก ก่อนตอบอย่างชัดเจน ใช่ฉันต้องการให้ทุกคนรู้ เพราะความจริงที่โหดร้ายที่สุดควรถูกเปิดเผย ไม่ใช่ซ่อนอยู่ใต้เตียงเหมือนความสกปรก หลังจากนั้นไม่ถึง30 นาที เสียงโทรศัพท์ของฉันสั่นไม่หยุด ทั้งจากเพื่อน จากญาติ จากคนรู้จัก ทุกคนพูดคำเดียวกัน เรื่องของเธอกำลังเป็นข่าวใหญ่ ฉันเปิดทีวี และภาพของสามีฉันกับน้องสะใภ้ถูกถ่ายทอดเต็มหน้าจอ พร้อมหัวข้อข่าว เรื่องการร่วมกันทำให้ผู้หญิงตั้งครรภ์แท้ง และแผนฮุบทรัพย์ เสียงผู้สื่อข่าวดังชัด เหมือนตอกย้ำทุกความเจ็บของฉันให้กลายเป็นเปลวไฟ และในวินาทีนั้น ฉันรู้เลยว่า นี่เพียงแค่จุดเริ่มต้นของการเอาคืน สิ่งที่กำลังรอพวกเขาอยู่หลังจากนี้ โหดร้ายกว่าที่พวกเขาทำกับฉันหลายเท่า และฉันจะเป็นคนลงมือด้วยตัวเอง ทุกขั้น ทุกตอน จนกว่าทุกชีวิตที่ทำฉันเจ็บ จะได้ชะเทศความพังพินาศแบบเดียวกับที่ฉันได้รับในคืนนั้น